สวัสดีค่ะ วันนี้มีสถานการณ์ของตลาดรถยนต์มาอัปเดตกันนะคะสำหรับเดือนมกราคม 2568 นะคะ ต้องติดตามกันสำหรับในอุตสาหกรรมนี้เนื่องจากว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นการส่งออกอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ แต่วันนี้ค่ะมีการแถลงตัวเลขออกมานะคะ จากทางคุณสุรพงษ์ ไพสิฐพัฒนพงษ์นะคะ ที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ตัวเลขที่ออกมานะคะก็น่าเป็นห่วงพอสมควรทีเดียวค่ะ เพราะว่าการผลิตรถยนต์ทั้งหมดเดือนมกราคมปีนี้เนี่ย 107,103 คันค่ะ เป็นการปรับตัวลดลงจากเดือนมกราคม 67 นะคะ 24.63% นะคะ แล้วก็การผลิตเพื่อขายในประเทศก็ลดลง 31.78% นะคะ ก็ตามกำลังซื้อก็คือยอดขายที่มันลดลงนะคะ แต่ว่าตัวเลขของการส่งออกเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ 33 เดือนนะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยก็คือเราเคยสัมภาษณ์ทางคุณสุรพงษ์ไปนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยอดส่งออก คุณสุรพงษ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันกัดกร่อนสำหรับตลาดส่งออกรถยนต์เราเนี่ยมันก็คือการถูกแย่งตลาดนะคะ รถยนต์ EV จากจีนค่ะ ที่เขาเข้ามาแทนที่รถยนต์สันดาปของไทยนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ตลาดจีนเนี่ยที่เป็นรถยนต์ EV เนี่ยยึดหัวหาดไปค่อนข้างเยอะแล้ว ซึ่งตอนนั้นเราสัมภาษณ์ไปคุณสุรพงษ์บอกว่ามันค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงพอสมควรทีเดียวค่ะ เพราะว่ารถหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญกับรถกระบะ แล้วก็รถบรรทุกด้วยที่จะเป็นการยึดหัวหาดไปทุกประเภทนะคะทำไมแล้วจะการปรับตัวเนี่ยเราจะปรับตัวกันยังไงดีวันนี้ค่ะเรา พูดคุยกับทางคุณสุรพงษ์กันนะคะ ว่าตลาดนี้น่าห่วงมากน้อยแค่ไหนนอกเหนือจากสถาบันการเงินเขาไม่ปล่อยกู้นะคะ เดินเข้าไปขอสินเชื่อเนี่ย10 คนเนี่ยได้มา3 คนเนี่ยสำหรับการกู้เพื่อซื้อรถยนต์เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณสุรพงษ์นะคะ เรามีเรื่องสื่อสารกับทางแฟนเพจของเรานิดหนึ่งนะนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือคนที่ลงเรียนคอร์สอบรม Global Stock นะคะ เรียนลัดให้ลึกกับนักลงทุนหุ้นต่างประเทศ โอ้มีคนสนใจเยอะมากทีเดียวนะคะ ตอนนี้เราเหลือแค่2ที่นั่งเท่านั้นเองนะ2ที่นั่งสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็จะปิดแล้วนะคะ ก็ไม่รับเพิ่มเหมือนกับที่เรา เปิดทัวร์ไปนะคะ เป็นทัวร์หุ้นนอกกวางโจวกับเซินเจิ้นก็มีคน inbox เข้ามาหลังบ้านเยอะมากทีเดียวบอกว่าขอไป1คนได้ไหม ก็ไป3คนได้ไหม แล้วก็ลงเรียนคอร์สกับเราขอไปได้ไหม คือไปไม่ได้จริงๆนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการคุณภาพจริงๆ เราอยากดูแลทุกท่านเนี่ยที่ไปกวางโจวกับเซินเจิ้นเราคือวันที่ 22 ถึง 25 เมษายนเนี่ยให้มีคุณภาพจริงๆ เราจึงไม่สามารถรับเพิ่มได้เช่นเดียวกับคอร์สนี้นะคะ ปิดแล้วเราก็ปิดเลยแล้วเราก็ไม่รับเพิ่มแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่2ที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะเรียนลัดให้ลึกกับนักลงทุนหุ้นต่างประเทศตัวจริงเนี่ยพี่มี่ พี่แจ็คกี้แล้วก็พี่มาร์ชเนี่ยเขาจะเป็นคนเขียนหลักสูตรให้เราค่ะเป็นการร่วมกันระหว่าง Money Chat กับสมาคมนักลงทุนแห่งประเทศไทยที่เราทำรุ่นแรกขึ้นมานะคะก็มีคนสนใจกับเราเยอะมากทีเดียวถ้าใครคิดว่าสนใจก็สแกน QR code นะคะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ถ้าใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะดูรายการทัวร์หุ้นนอกของเราได้นะคะเราก็จะให้ความรู้ควบคู่ไปด้วยนะคะมีทั้งที่เรียนแบบจริงๆจังๆกับที่แบบอยากรู้ผิวเผินไปก่อนแล้วกันก็ดูทัวร์หุ้นนอกไปได้นะคะเอาละค่ะตอนนี้เราไปพูดคุยกับทางคุณสุรพงษ์กันค่ะสวัสดีค่ะคุณสุรพงษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับคุณนาวครับแต่ท่านผู้
โอ้โหวันนี้ชวนคุณสุรพงษ์มาเล่าสถานการณ์ยอดผลิตแล้วก็ยอดขายรถยนต์เดือนมกราคมให้ฟังกันสดๆร้อนๆเลยนะคะเพราะว่าเห็นคุณสุรพงษ์เพิ่งจะแถลงตัวเลขไปแล้วบอกว่ามันเป็นการลดลงต่ำสุดในรอบ33เดือนเลยเหรอคะคุณสุรพงษ์มันเกิดอะไรขึ้นกับรถยนต์คะ สถานการณ์
ครับ อันนั้น33เดือนนั้น ตัวเลขการส่งออก นะครับ
ส่งออกต่ำสุดใช่ไหมคะในรอบ33เดือน
เพราะว่าโดย ใช่ครับ เพราะว่าโดยปกติเราก็จะส่งออกก็ประมาณ80,000กว่า90,000กว่าหรือว่า
ค่ะ
อย่างเมื่อปีที่แล้วบางเดือนก็100,000กว่า แต่ว่า
อืม
<laughs> เปิดฉากของปีนี้ ส่งออกได้แค่เท่าไหร่62,000กว่าคัน เรียกว่าต่ำมากๆเลยนะครับ
โอ้ ค่ะมีสถิติไหมคะต่ำสุดในรอบไหนคะ
ในขณะที่เมื่อปีที่แล้ว 33เดือน <laughs> ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ ก็เข้าไปดูนะฮะว่าสาเหตุที่ เราส่งออกต่ำเนี่ย ความจริง โดยปกติเราจะส่งออกในประมาณ 97% เป็นอย่างต่ำในยอดของการผลิตเพื่อส่งออกนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราผลิตเพื่อส่งออกอยู่ที่ 75,000 กว่าคัน แต่ส่งออกแค่62 62,000 กว่าคัน มันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
อือฮึ
83% เท่านั้นเอง หายไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ในเดือนธันวาคม มีบางบริษัทก็หยุดตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาเลย นะ
อืม
ก็เลยทำให้ ผลิตได้น้อยนะครับ แล้วก็เมื่อต้นปี ก็บางบริษัท ก็เปิดทำการในวันที่ 7 เพราะฉะนั้นก็หายไปหลายวัน
อืม
พอผลิตในกลางเดือน
ค่ะ
ผลิตได้เยอะ แต่ก็มาเจอปลายเดือนอยู่ที่ ตรุษจีน ก็มีวันหยุดเยอะ เพราะฉะนั้นก็รถก็เลยไปค้างอยู่ที่ท่าเรือค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ในบางรุ่นเราก็จะเปลี่ยนแล้ว ของ ในราวๆสักปลายปีนี้เพราะฉะนั้นก็ผลิตได้น้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยส่งออกได้น้อยดูก็ต้องรอดูเดือนถัดไปนะครับ ว่าจะเกิดจากผลของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ที่จะขึ้นภาษีนำเข้า
ค่ะ
รถยนต์หรือว่าพวกสินค้าต่างๆไหมครับ เพราะว่าอย่างเมื่อปี
อืมค่ะ
2561 เราส่งออกอยู่ที่ 1,130,000 กว่าคัน แต่พอมีสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับทางจีน ก็ทำให้มูลค่า
อืม
ของด้านการค้าโลกเนี่ยมันลดลง แล้วก็ส่งออกเหลือ
อืม
อยู่ที่ 1,45,000 คัน เพราะฉะนั้นหายไป
ค่ะ
83,000 กว่าคันครับ ก็ต้องติดตามดูว่า
อืม ค่ะ
ครั้งนี้จะรุนแรงไหมเพราะดูที่หาเสียงไว้ รู้สึกจะรุนแรงกว่าสมัยแรกครับ
เออ
ต้องขอติดตามต่อไป
แสดงว่า ค่ะแสดงว่าทรัมป์ 1.0 เนี่ยการส่งออกรถยนต์เนี่ยหายไป 87,000 กว่าคัน
เราๆนั่นครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่ามาคราวนี้จะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะดูว่าจะรุนแรงกว่า
อืม
ตอน 1.0 นะครับ
อืมค่ะคุณสุรพงษ์คะแล้วยอดการผลิตรถยนต์นะคะในเดือนมกราคมอันนี้คือ33เดือนเนี่ยต่ำสุดในรอบ33เดือนนี่คือเป็นเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศนะคะ ที่ต่ำสุดในรอบ 33เดือนใช่ไหมคะแล้วการผลิตล่ะคะในเดือนมกราคม
ใช่ครับ ครับ การ ยอดผลิตอยู่ที่ 107,000 กว่าคัน อันนี้ก็ถือว่าต่ำมากๆแต่ไปดูของเมื่อปีที่แล้วบางเดือนเขาก็มี
อืม ค่ะ
ต่ำกว่านี้ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นดูทั้งปีแล้วเมื่อปีที่แล้วถึงได้ ผลิตได้แค่ 1,400,000 กว่าคัน ครับไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้อยู่ที่
อืม
1,500,000 คัน ครับ
ค่ะ
ทั้งที่ลดลงมาแล้ว 400,000 คันนะครับ ก็ยังไม่ได้เป้าครับ
อ๋อ โอ้โฮ
ต้องถือว่าสาหัส
ลดแล้วลดอีก
ใช่ครับ
อืมอืม
เพราะว่าทางด้านการปล่อยสินเชื่อของพวก สถาบันการเงินก็ยังมีความเข้มงวดอยู่มากครับ
อืมค่ะ
อย่าง เช่นในเดือนที่แล้วก็เหมือนกันก็ยังมีการปฏิเสธเรื่องของการให้กู้โดยเฉพาะ
อืม
รถกระบะครับ
ค่ะ
ก็
อือฮึ
ส่งไป10คัน ได้3คันก็ถือว่าเก่งแล้ว ครับ
โอ้โฮนี่รถทำมาหากินด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็เห็นทาง สมาคมเช่าซื้อใช่ไหมที่ออกมาพูดบอกว่า
ค่ะ
ทางด้านการปล่อยสินเชื่อรถยนต์ก็ยังจะเข้มงวด ครับ
อืม
แล้วดู เมื่อวานก็ดูการรายงานของการปล่อยสินเชื่อของพวกแบงก์ก็ลดลงโดยเฉพาะการให้เช่าซื้อรถยนต์ครับ
ค่ะ อะฮะ
ลดลงไป
ค่ะ
0.5 หรือยังไงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสาหัส
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างยอดผลิตของเราในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยมันลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะลดลงเยอะไหมคะ ที่ผลิตได้แสนกว่าคันเนี่ย
ประมาณ 12% หรือยังไงนะครับ เพราะว่า
อืม
ทางด้านการผลิตของเราเนี่ยลดลงมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2566 แล้ว นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น2ปีนี้เราผลิตรถกระบะเนี่ยหายไปประมาณ 250,000 กว่าคัน ครับ
อืมโอ้โฮ
ทั้ง 250,000 กว่าคันคิดดูสิว่า พวก ผู้ผลิตชิ้นส่วนพวกผลิตยางล้อรถยนต์ผลิตกระจกผลิตหม้อน้ำผลิตท่อไอเสีย จะหายไปตั้งเท่าไหร่นะฮะครับยางล้อนี่ก็1
อืม
ล้านเส้นแล้ว นะฮะ
อืม
เพราะว่ารถหนึ่งคันก็มี4ล้อใช่ไหมอย่างน้อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ 1 ล้านเส้นก็หายไปครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้
อืม
ทางตัวเลขดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของเราถึงได้ติดลบมาหลายเดือน นะ ครับ
อืมค่ะ
เมื่อเดือนธันวาคมก็รู้สึกจะติดลบไป 3% กว่าๆครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางด้านอุตสาหกรรมก็จะมีแรงงานอยู่ประมาณสัก 16% ของจำนวนแรงงาน
ค่ะ
40 ล้านคน นะ
อืม
แล้วก็ทางด้าน
ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมก็จะมี สัดส่วนอยู่ที่ 30% ของ GDP ของประเทศ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ถ้าหากว่าแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีรายได้น้อย
ค่ะ
การจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆก็ลดน้อยลงนะไม่ว่าจะอาหาร
อืม อืม
หรือการท่องเที่ยวหรือว่า พวกสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆฉะนั้นอุตสาหกรรมอื่นๆก็พลอยผลิตน้อยลงไปด้วยครับอันนี้มันก็จะเป็น
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมต่อเนื่องกัน นะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าทางอุตสาหกรรม
ค่ะ
ยังไม่เติบโตเนี่ย ก็จะทำให้
ค่ะ
GDP ของเราก็โตในอัตราต่ำครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วก็โต
คุณสุรพงษ์
2.5 ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ เออคุณสุรพงษ์เรียนถามนิดหนึ่งค่ะที่การส่งออกรถยนต์คือต่ำสุดในรอบ33เดือนเนี่ยสาเหตุหลักๆมาจากอะไรนะคะที่ยอดการส่งออกเราทรุดขนาดนี้
ครับ สาเหตุหลักก็ดังที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะก็มีหลายสาเหตุที่ว่า บางรายเขาก็ ปิดหยุดผลิตมาตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม แล้วก็บางบริษัทเปิด
อืม
ทำงานเมื่อเดือนที่แล้วก็ป่าเข้าไปตั้งเกือบจะ10วันที่เสียไปนะฮะแล้วก็มาเจอในเรื่องของ
อืม
บางยี่ห้อก็กำลังจะเปลี่ยนรุ่นรถก็ผลิตน้อยลง
อืม อืม
แล้วก็พอผลิตได้มากในกลางเดือน จะส่งสินค้าออกปลายเดือนก็มาเจอเรื่องของตรุษจีน ก็บาง
ค่ะ
โบรกเกอร์ ชิปปิ้ง บางแห่งเขาก็หยุดนะฮะครับมันก็เลยทำให้
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ตามนัดกันนะครับก็เลยส่งออกได้น้อยลงแต่เราก็ไปดูนะครับโดยเฉพาะทางประเทศออสเตรเลีย
อ๋อ
ซึ่งเราส่งออกมากไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งกับรถกระบะ
อืม
เขา
อืม
มียอดขายในประเทศของเขาในเดือนมกราคม ลดลงไป
ค่ะ
3.4% ครับ
เออ
แล้วก็เราก็ส่งออกลดลง ทางด้าน ออสเตรเลียเนี่ย เขามีสัดส่วนเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 27% แต่มาปีนี้ลดเหลือประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
หายไปเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ายอดขายในประเทศของเขาเนี่ยรถยนต์นะก็ ลดลงไป 3.3% อันนี้ต้องติดตามดูต่อไป แต่ว่า
อืม
โดย รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้าไปแย่งตลาดก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขาเป็นประเทศใหญ่คนก็จะมีการเดินทาง เพราะฉะนั้นเขายัง มีพวกสถานีชาร์จแบตเนี่ย ยังน้อยอยู่ คนก็เลย ลดการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าลง แต่จะมาหันมาซื้อพวกไฮบริดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคิดว่า
อืม
รถยนต์ ที่ใช้น้ำมันหรือพวกไฮบริดของเรา ถึงได้ส่งออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องดูนะเพราะว่าทางด้านออสเตรเลียเนี่ยเขาเริ่มมีมาตรการในการที่จะ
อืม
ดูเรื่องของการปล่อย พวกคาร์บอนนะถ้าปล่อยเกินมากที่เขาได้กำหนด
อืม
ก็จะต้องโดนปรับนะครับซึ่งเขาจะเริ่มปรับแต่กลางเดือนกลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เพียงแต่
อืม
เริ่มมีผลบังคับใช้แต่ยังไม่มีการปรับแต่จะปรับเมื่อกลางเดือนกลางปีนี้เป็นต้นไปครับ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะจำได้ว่าเราเคยสัมภาษณ์คุณสุรพงษ์ไปนะคะคุณสุรพงษ์บอกว่าตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ย ก็มีรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยก็เข้าไปยึดหัวหาดที่เป็นประเทศที่เราเคยส่งออกไปสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังเหมือนเดิมครับพวกรถยนต์นั่งเนี่ยเราก็จะโดนพวกรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนมาแย่งตลาดนะครับก็เลยทำให้การผลิตรถยนต์นั่งของเรา ที่ส่งออกเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างมากนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ายังจะไปสู้กับเขาได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือทางด้านรถกระบะนะครับรถกระบะ
ค่ะ
ที่เราส่งออกไปทั่วประเทศเนี่ยเราก็ผลิตเยอะเป็น Product Champion ของประเทศไทยแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศเนี่ยกว่า
อืม
90% ตรงนี้ ต้องดูว่า แล้วถ้าหากว่ามีมาตรการในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนนี่นะคือเขาจะมีการเก็บภาษีคาร์บอน ก็ต้องดูว่าแล้วเราจะ มีการ ส่ง พวกนี้รถกระบะจากจีนซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเขาก็มีบางยี่ห้อเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับว่าเขาจะมาแย่งตลาดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม อืม
ต้องดูติดตามต่อไปครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ย มีการทดสอบ ใช้รถกระบะไฟฟ้ามาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่ว่าพอเวลาขึ้นสะพานสูงๆเนี่ยขึ้นไม่ไหว ถ้าบรรทุกตามปกติที่คนไทยเราเคยบรรทุกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้รับความนิยมมากครับต้องรอดูต่อไปว่า จะมีการพัฒนาที่จะบรรทุก ของและขึ้นในสะพานที่สูงชันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ก็มีการทดลองใช้อยู่นะครับ เพราะว่าจะมี ยี่ห้อหนึ่งที่เขาให้
ค่ะ
รถกระบะไฟฟ้าไปที่พัทยา ประมาณ 20 คันนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับให้ลองใช้ดูแล้วก็บรรทุกคนได้เต็มที่ดูซิว่าจะสามารถที่จะรับได้ไหมครับแล้วดูว่า
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ผลการสึกหรอจะเป็นอย่างไรและขึ้นสะพานสูงได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ แสดงว่าตลาดรถยนต์นั่งเนี่ยเราเนี่ยถูกจีนเนี่ยโดยเฉพาะรถ EV ซึ่งราคาถูกกว่าก็คือตีตลาดไปเรียบร้อยแล้วก็คือไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดของเราเรียบร้อยแต่ตอนนี้เรากำลังติดตามรถกระบะซึ่งเป็น
ใช่ ใช่
Product Champion ของเราว่าถ้าเขาผลิตออกมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากระบะได้
ใช่
อันเนี้ยคือน่ากลัวแล้วถูกไหมคะเขาก็อาจจะตีตลาดที่
ครับ ครับใช่
Product Champion เราอีกรอบหนึ่งรถยนต์นั่งยึดไปเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยจะเป็นรถกระบะแล้ว
ใช่ ครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าที่เขาเข้ามา
ค่ะ
นี่จะได้รับความนิยมแค่ไหนครับแล้วต่อไปเราก็จะมีเรื่องของรถยนต์บรรทุกไฟฟ้า
ค่ะ
นะซึ่ง
อืม
บอร์ด EV ก็ส่งเสริม
อืม
เพราะว่าต่อไปก็จะต้องมีการเก็บภาษีการปล่อยคาร์บอนไง
อืม
ครับ
อืม
ทั้งในประเทศไทยเราด้วยแล้วก็ส่งไปต่างประเทศ ซึ่งก็ ใน ยุโรปที่เขาเรียกว่า CBAM นะฮะ
อืม
ที่ว่า ถ้าหากว่าส่งสินค้าไปที่เขา แล้วก็ถ้าหากว่าการปล่อยคาร์บอนตั้งแต่ต้นจนถึงชายแดนเขาเนี่ยถ้าเกินจากอัตราที่เขาได้กำหนดไว้ก็จะต้องเสียภาษีนะครับโดนค่าปรับไปครับอันนี้ก็จะต้องการที่จะให้มีการ
อืม อืม
ส่งเสริมในเรื่องของการผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งทาง BOI ก็ให้การส่งเสริมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปชักชวนทาง
เออ
ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ที่เป็น รถบรรทุกเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยครับ
อืม อืมโอ้โฮคราวนี้ก็ เรียกกวาดเรียบหมดเลยนะคะเนี่ย คุณสุรพงษ์
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าของจีนนี่น่าจะกวาดเรียบหมดเลยถ้าเราปรับตัวไม่ทันนี่ก็อาจจะ เป็นการส่งออกแต่ว่าส่งออกจาก ธุรกิจจีนแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยจีนก็เข้าไปส่งสินค้าที่เป็นตลาดสำคัญๆของเราอีกตลาดรถยนต์สำคัญๆของเราที่ไปกินตลาดตรงนั้นอีกถูกต้องไหมคะ ทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ตลาดต่างประเทศคือในประเทศนี่ก็คือมาตั้งโรงงานแล้วก็ผลิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขายในประเทศ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนต่างประเทศนี่ก็คือไม่รู้ส่งจากทางไหนมาไม่รู้แต่กินตลาดส่งออกเราไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับ เพราะว่าทางประเทศจีนที่เคยอ่านเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ในสื่อของเขาที่เขียนว่ารัฐบาลของเขามีนโยบายว่าการส่งออกเนี่ยจะส่งออกจาก
อืม
บริษัทที่ไปตั้งโรงงานในต่างประเทศ
อืม
50% ส่วนอีก 50% จะส่งออกจากประเทศจีน
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าจะมีบริษัท ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยไปตั้งอยู่ในหลายๆประเทศเพราะนี่เป็นนโยบายของเขา
อืม
ที่ว่า 50% ของการส่งออกเนี่ยจะมาจากผู้ที่ไปตั้งอยู่ในประเทศอื่น
อืม
ครับส่วนอีก 50% จะส่งออกจากโรงงานที่ผลิตในประเทศจีนครับ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้แล้วนี้เราตลาดรถยนต์เราซึ่งถือว่าเป็นการส่งออกอะเป็นสินค้ารายการเขาเรียกว่าอันดับต้นๆที่ส่งออกมากที่สุดของประเทศไทย อุ๊ยนี่เราจะเหลืออะไรบ้างคะเนี่ยเพราะปกติเนี่ยก็ต่างประเทศมาผลิตในประเทศไทยเราก็อาจจะได้
ครับ
margin ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วแต่นี่คือก็มาหมดเลยแล้วก็ไปตีตลาดส่งออกต่างประเทศด้วยอย่างงี้อุตสาหกรรมรถยนต์จะยังไงคะเนี่ยจะแนวโน้ม
ครับ ก็ แนวโน้มก็เราก็มีโรงงาน ที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเรา ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มผลิตแล้วได้ประมาณสัก 10,000 กว่าคัน แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วในประเทศไทยเราก็ผลิตได้
ค่ะ
1,000 กว่าคันเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะผลิตได้มากขึ้น อย่างเช่นปีนี้เนี่ยจะต้องผลิตชดเชยจากที่นำรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาในปี 65 กับ 66 ซึ่งมีอยู่ประมาณสัก 8-9 หมื่นคันตรงนั้น นะ
อืม
เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งจะผลิตชดเชยไปได้ประมาณสัก 10,000 กว่าคัน เพราะฉะนั้นก็เหลืออีก
ค่ะ
7-8 หมื่นคันที่จะต้องผลิตปีนี้ซึ่งอยู่ในอัตรา
อืม
1.5 ของยอดที่ยังผลิตไม่ครบ เพราะฉะนั้นถ้าผลิตให้ครบปีนี้ก็จะต้องผลิตประมาณสัก
ค่ะ
100,000 คัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่า
อืม
ทาง สายการผลิตในแต่ละ ยี่ห้อเนี่ย เขาสามารถที่จะผลิตได้เต็มที่ไหม เพราะว่า supply chain ก็ยังมีไม่มากในประเทศไทย อาจจะต้องมีการนำเข้า แต่ก็จะต้องอยู่ในข้อกำหนด ว่าในปีไหนปีไหนจะต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยเราก็จะเป็นฐานในการที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
เพื่อส่งออกให้กับประเทศที่พร้อม
ค่ะ
นะ ที่ว่าเขาจะมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า 100% ถ้ายังไม่พร้อม
ค่ะ
ก็เราก็มี ผลิตรถยนต์ไฮบริด ซึ่งไฮบริดนี่เราผลิตในประเทศไทยมากว่า
อืม
10 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ผลิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเมื่อเดือนที่แล้วก็ผลิตได้
ค่ะ
มากแล้วก็ส่งออกได้มากขึ้นด้วยครับ เราส่งออกพวกไฮบริด นี่ไป ต่างประเทศเมื่อปีที่แล้ว เติบโตถึง 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือทางผู้ผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ก็จะผลิตพวกไฮบริดเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นไปตามแนวโน้มของตลาดทั่วโลกนะครับ แม้แต่จีนเองเนี่ยเขาก็จะหันมาใช้พวก ไฮบริดมากขึ้น หรือสหรัฐอเมริกาก็ มาใช้พวก ไฮบริดมากขึ้น ยุโรปก็เหมือนกันก็มาใช้พวกรถไฮบริดมากขึ้น เพราะว่าประเทศ พวกนี้ เขากว้างใหญ่คนเดินทาง ถ้าเดินทางในประเทศที่กว้างเลย การลงทุนตั้งสถานีชาร์จแบตเตอรี่ต้องลงทุนเงินมหาศาล ในจีนแม้ว่าเขาจะมีอยู่ 2 ล้านกว่า สถานี แต่ว่าคนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเขาก็ยังกังวลนะ กังวลว่า ถ้าเขาเดินทางเนี่ยเขาจะไปชาร์จตรงระหว่างทางได้ที่ไหนอะไรยังไง
อืม อืม
ยังก็จะหันมาสนใจในเรื่องของ
ค่ะ <coughs> ค่ะ
รถยนต์ไฮบริดมากขึ้นครับ
ค่ะคุณสุรพงษ์คะทีนี้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งไหมคะที่ทางสถาบันการเงินเนี่ยก็ไม่อยากจะปล่อยกู้ รถยนต์ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงก็คือส่งออกนี่ก็ต่างประเทศจีนก็ อาจจะตีตลาดเราไปแล้วแล้วก็ในประเทศเองเนี่ยก็มีรถยนต์ EV ของจีนเนี่ยมีการผลิตออกมาชดเชยสำหรับตลาดรถยนต์ที่เป็นสันดาปเดิมแล้วก็ตัวสันดาปเองก็ตลาดมือสองก็โอ้โฮตอนนี้คือก็ล้นตลาดนะคะ ทางสถาบันการเงินก็จะต้องมีการตั้งสำรองเพิ่งจะตั้งแบบว่าเรียบร้อยกันไปนะคะเมื่อสิ้นปีที่แล้วจนถึงประมาณต้นปีนี้มันเป็นเหตุผลนี้ด้วยไหมคะคุณสุรพงษ์คะที่
ครับ
สถาบันการเงินอาจจะเห็นว่า อุตสาหกรรมรถยนต์ก็อาจจะต้องเจอกับศึกหนักอีกหลายรอบเลย
ผมเข้าใจว่าคงจะเกี่ยวกับเรื่องของ หนี้ครัวเรือนที่สูง นะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจภายในประเทศ ผู้ที่ซื้อรถยนต์ไปเนี่ยเขามีความ
ค่ะ
มั่นคงในเรื่องของรายได้เขาในอนาคตแค่ไหน ถ้าหากว่า GDP ของเราเติบโต 5-6% อย่างนี้เขาก็กล้าปล่อย นะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าเขาจะมีรายได้ ในภายหน้านี่ค่อนข้างแน่นอนถ้า GDP เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้
อืม
GDP ของเราไม่แน่นอนใช่ไหม เห็นที่อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วก็เติบโตแค่
ค่ะ
2.5% ปีนี้
อืม
รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องโต 3.5% แต่ว่าใน World Bank เขาก็คาดว่าปีนี้ GDP เราจะโตแค่ 2.9% หลายสำนักก็โตระหว่าง
อืม
2.5 2.7 อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องดูว่า แล้วถ้าหากว่าผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรมของเราถ้าเติบโตมากกว่า 5-6% ก็ค่อนข้างแน่ใจว่า
ค่ะ
GDP เรามีโอกาสที่จะโต เกิน 3% แน่นอนครับแต่ตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ปิด
GDP เรา ที่เติบโตน้อยก็เพราะว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของเราก็ยังติดลบอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ต้องดูว่าภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ยเติบโตดีไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเติบโตตรงนี้รัฐบาลก็เก็บภาษีได้มากด้วย นะฮะเพราะว่ามันมี
ค่ะ อืม
หลายๆอุตสาหกรรมที่จะต้องเสียทั้งภาษี
ค่ะ
มูลค่าเพิ่มและก็ภาษีสรรพสามิตรถยนต์นี้ต้องเสียทั้งสองอย่างนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าส่งเสริมให้รถยนต์นี่ผลิตได้มากขึ้นก็ได้ภาษีมากขึ้นนะครับอันนี้เฉพาะภาษีสรรพสามิตกับภาษี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มูลค่าเพิ่มนะ
ค่ะ
แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลอีกล่ะ ถ้าเขาผลิตได้มากขึ้นขายได้มากขึ้นเขาก็ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลมากขึ้นพวกพนักงานที่อยู่ในสายของอุตสาหกรรมยานยนต์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พวกพนักงานขายพนักงานขายประกันพนักงานปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ อืม
ก็จะมีรายได้มากขึ้นก็เสียภาษีเงินได้คนธรรมดาได้มากขึ้น
อืม
นี่มันได้วินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายภาคก็ได้เต็มที่แน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ สองอุตสาหกรรมนะคะคือรถยนต์กับอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เราเผชิญกับเรื่องของหนี้สินภาคครัวเรือนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาสินทรัพย์ที่เป็นรถยนต์เนี่ยคือมันลงเร็วนะคะออกจากโชว์รูมปุ๊บนี่ราคาตกทันทีเลย
ใช่ครับ
มันก็เป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งนะคะที่แบบว่าเอาไปค้ำประกันแล้วเนี่ยก็อาจจะด้อยค่าไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือระยะยาวที่คุณสุรพงษ์เนี่ยเล่าให้ฟังก็คือตอนนี้เนี่ยคนก็นิยมรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตอนนี้จีนเขามาแรงจริงๆเนื่องจากเขาสามารถผลิตได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำแล้วก็ผลิตได้ในสัดส่วนที่สูงจำนวนมากแล้วก็สามารถจะขยับในเรื่องของรถเนี่ยรุ่นต่างๆที่มันพรีเมียมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในเรื่องของการปรับตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสุรพงษ์ค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ฉายภาพให้เราเห็นกันนะคะสำหรับเดือนมกราคมว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่เราต้องน่ากังวลบ้างสำหรับในอุตสาหกรรมยานยนต์นี้ขอบพระคุณค่ะคุณสุรพงษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ขอบคุณ ยินดีมากครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ